ความเจริญในธรรมจะมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้โยมได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า โลกสันนิวาส สี่ประการ โลกสันนิวาสประการที่หนึ่งก็คือ รูปัปปมาโน รูปัปปสันโน นั่นก็หมายถึงว่าบุคคล ถือรูปเป็นประมาณ เลื่อมใสในรูปเป็นประมาณ ผู้ที่ ชอบ ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เลือกบุคคล เลือกผู้ที่มีหน้าตาดี ถึงเข้าไปเลื่อมใส ถึงเข้าไป นิยมชมชอบ คือติดในรูปนั่นเอง ติดในรูปลักษณ์ว่า พระรูปนี้หน้าตาดี ก็เลยเข้าไป ให้ความสนใจ ก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของเนื้อหาสาระ หรือว่า พระธรรมคำสั่งสอนว่าจะสอนอย่างไร แต่ว่า ไปนิยมชมชอบ เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเกี่ยวเป็นหลัก อันนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ในประการที่สองก็คือ โคสัปปมาโน โคสัปปสันโน บุคคลถือ เสียง กังวานเสียงกึกก้องเป็นประมาณ แล้วก็เลื่อมใสในเสียงที่กึกก้อง ก็คือนิยมชมชอบ ในผู้ที่มีเสียง ดังกังวาน เสียงไพเราะจับใจ คือติดอยู่ในเสียง ข้อนี้ก็ไม่ได้สนใจใน พระธรรมคำสั่งสอนว่าจะสอนอย่างไร พอนิยมชมชอบในเรื่องของ เสียงเพราะๆมากกว่า ก็เลยไม่ได้อะไร ไม่ได้เนื้อหาสาระใน พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ในประการที่สาม โลคปมาโน โลคปสันโน บุคคลเลื่อมใสใน เครื่องนุ่งห่มที่เศร้าหมอง และก็เลื่อมใสความเศร้าหมอง ไปติดตรงที่ว่า พระที่ห่มผ้าปอนปอน ผ้าขาดขาด ก็เลยมีความ นิยมชมชอบว่า สมถะดี ไม่ ใส่ เครื่องนุ่งห่มที่หรูหรา ก็ไปนิยมชมชอบเรื่องปอนๆเสียมากกว่า ที่สุดแล้วก็ไม่ได้แนวของพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา ส่วนในประการที่สี่ ธรรมปมาโน ธรรมปสันโน บุคคลถือธรรมเป็นประมาณ และก็เลื่อมใสในธรรม คือไม่ได้ไปดูรูปร่างหรือว่าไปดูเสียงไปนิยมชมชอบในเรื่องของเครื่องแต่งตัว แต่ว่า ถือธรรมเป็นประมาณ ชอบพระธรรมที่ท่านเอามาเผยแผ่ ฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ชอบใจอย่างนี้ ไม่ได้ไปติดตัวบุคคลแต่ว่า นิยมชมชอบในเรื่องของพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อ ที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติได้นั่นเอง นี่เป็นสี่ข้อที่เรียกว่าโลกสันนิวาส ความนิยมชมชอบของคนที่มีกิเลสก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าที่แล้วแล้วมามี สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ต้องดูว่าการนิยมชมชอบ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้น จะดีที่สุดสำหรับ ผู้ฟังมากกว่า และก็จะเป็นสาระที่นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อทำตัวเองให้เจริญใน คำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาได้นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพรเพื่อ ให้ญาติโยม ได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการ เลื่อมใสอะไรสักอย่าง ก็ต้องดูว่า บุคคลที่เราเข้าไปเลื่อมใส จะมีประโยชน์ต่อเราหรือไม่ นำธรรมะคำสั่งสอนมาให้เราได้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่ เราก็พิสูจน์ได้ด้วย ปัญญา ของเราด้วย อย่าไปเชื่อใครง่ายๆแต่ว่า เราก็ ต้องฟัง ผู้ที่นำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเผยแผ่ เราก็ต้องฟังดูหลายๆท่าน ไม่ใช่ว่านิยมชมชอบ ท่านใดท่านหนึ่งก็ ฉันก็ไม่ฟังใคร ที่สุดแล้วพาเข้าโลกเข้าพรมก็มีอยู่มาก นั้นเราก็ต้องระวังว่า ชีวิตของเราจะ สูญเปล่า แล้วก็ไม่ได้แก่นแท้ของหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา อาตมาภาพจึงนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้ มีสติในการ รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาเป็นหลักเจริญพร